สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachii Book สมุดเรื่องเล่า ภาพยนตร์โรงเล็กในจินตนาการของคุณ หลักฐานที่เจ้าหน้าที่คาสันได้ไปนั้น จะนำไปสู่เรื่องราวเมื่อแปดปีก่อนได้อย่างไร มาฟังกันต่อใน อย่าบอกใคร อี พี ที่สิบสาม แลลี่เกนเดน นั่งอยู่กับกริฟฟินสโคปที่ศาลาในสวนหลังคฤหาสน์สโคป
ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่ามันอยู่ไหน
ครับ
แล้วไอ้มืดสองตัวนั้น มันเป็นใคร มันมาเกี่ยวอะไรด้วย
วูกำลังสืบอยู่ครับ
แกคิดว่า แม่นั่น ยังมีชีวิตอยู่เหรอ
ครับ
นี่แกกำลังจะบอกฉันว่า ขณะที่ลูกรักของฉัน เน่าเปื่อยอยู่ในดินมาแปดปี แม่นั่น ยังมีลมหายใจอยู่งั้นเหรอ ฉันยอมไม่ได้ แกรู้ใช่ไหมแลลี่
ครับ หลังจากวางสายหมอฮาร์เปอร์ คาสันตรงไปหาฮอยที่บ้าน ยังไม่ทันกดกลิงฮอยก็เปิดประตูออกมาพอดี ลูกสาวของคุณเสพยาหรือเปล่า คาสันปล่อยหมัดฮุกทันทีแบบไม่ให้เสียเวลา เขารู้ดีว่าตำรวจอย่างฮอยอ้อมค้อมไปก็ไม่มีประโยชน์ฮอยไม่ได้เชิญเขาเข้าบ้าน บอกว่าคิมเข้านอนแล้ว และเดินนำออกมาข้างนอกแทน เมื่อเห็นฮอยนิ่ง คาสันจึงบอกว่า เขาไปดูรายงานชันสูตรเอลิซาเบธมา เพราะอยากรู้ว่าทำไมเบคถึงขอดูแฟ้มนี้
แล้วเขาได้ดูหรือเปล่า
เปล่า คุณรู้ไหม ทำไมเขาถึงอยากดู
ไม่รู้
คุณเอารูปจากแฟ้มชันสูตรลูกสาวตัวเองไปทำไมฮอย
คุณพูดอะไรนะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ในแฟ้มไม่มีรูป คุณเป็นคนสุดท้ายที่เบิกแฟ้มมา ตอนคุณดูมีรูปหรือเปล่าฮอย
มี
ฮอยตอบกลับมาทันควัน ไม่ตกหลุมพรางของคาสัน เพราะถ้าเขาตอบว่าไม่มี คาสันคงจะถามกลับทันทีว่า แล้วทำไมตอนนั้นไม่รายงาน ดูคนไม่ทุกข์ร้อนเลยนะ ว่ารูปหายไป
จะร้อนใจไปทำไมล่ะ ลูกสาวผมตายไปตั้งแปดปีแล้ว ฆาตกรก็ถูกจับแล้ว เหลือแต่รอลงโทษ
น่าแปลกนะ คุณอ่านรายงานแล้ว ไม่รู้สึกสงสัยอะไรบ้างเหรอ ทั้งรอยแผล และตราประทับที่เกิดหลังเสียชีวิตแล้ว ไหนจะเรื่องยาเสพติดอีก
ไม่นี่ ลูกสาวผม อาจจะแตกต่างจากเหยื่อรายอื่น ที่พยายามต่อสู้ ถึงมีรอยแผลเหล่านั้น และนี่เองที่ทำให้คินรอยเกิดพลั้งมือฆ่าเธอ เสร็จแล้วจึงตีตรา จริงๆผมออกจะโล่งใจเสียด้วยซ้ำที่ลูกผม ไม่ต้องโดนทรมานอย่างเจ็บปวดระหว่างมีชีวิตอยู่
แล้วเรื่องยาเสพติดล่ะ
ใครจะรู้ เธออาจจะใช้ก็ได้เป็นครั้งคราว ผมถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว นอกประเด็น
ทั้งสองยืนประจันหน้าจ้องตากัน
หมดเรื่องแล้วใช่ไหมผมจะได้เข้าบ้าน
ขอบอกไว้เลยนะฮอย ว่าเรื่องที่คุณพูดมาทั้งหมด ผมไม่เชื่อเลยสักคำเดียว
ก็แล้วแต่คุณ
ฮอยยักไกลก่อนจะเดินผลักเข้าบ้านไปอย่างไม่แยแส เมื่อชอนหน้ากลับมาถึงอพาร์ตเมนต์ ลินดานั่งรอเธออยู่ ชอนหน้าถามถึงมาร์ค เธอบอกว่าเข้านอนเรียบร้อยแล้ว พร้อมตบฝ่ามือลงข้างๆตัว ชอนหน้าจึงทรุดตัวลงมานั่งข้างๆเธอ ลินดาถามว่าไปไหนมา ชอนหน้าจึงบอกว่า เบคโทรมาหาเธอ เขาปลอดภัยดี แล้วก็ไม่ได้ฆ่าเรเบคก้าด้วย เมื่อเห็นลินดาน้ำตาคลอ ชอนหน้าจึงพูดว่า ไม่ต้องห่วงหรอกเขาไม่เป็นอะไร ลินดาผงกศีรษะรับรู้ แต่ไม่ยอมสบตา พลางเอ่ยว่า รูป รูปพวกนั้น ฉันเป็นคนถ่ายเอง ชอนหน้าหูผึ่ง รีบขยับเข้าไปใกล้ถามอย่างตกใจว่า หมายความว่าไง เอลิซาเบธมาหาฉันที่ทำงาน ตัวเขียวช้ำไปหมด ฉันให้เธอไปโรงพยาบาล แต่เธอไม่ยอมไป บอกแต่เพียงให้ฉันถ่ายภาพเอาไว้ให้ ใครเป็นคนทำ ลินดาไม่ตอบ ชอหน้านึกถึงสิ่งที่คาสันเล่าให้ฟังข้างล่าง จ้องตาลินดาแล้วเอ่ยช้าๆว่า แบลนดอนสโคปใช่ไหม ชอน่ารู้แล้ว ว่าทำไมอลิซาเบธถึงไปหาลินดา เพราะถ้ามาหาเธอหรือรีเบคก้า ทั้งคู่จะต้องคะยั้นคะยอให้เธอไปโรงพยาบาลและแจ้งความแน่ เอลิซาเบธให้ฉันรับปากว่าจะปิดเป็นความลับ เธอขอเวลาหาหลักฐานอีกหน่อย หลักฐานอะไร อ๋อ ใช่สิ ฉากหน้าเป็นคนใจบุญทำงานกับมูลนิธิ ถ้าเรื่องแดงออกไปว่าเขาซ้อมผู้หญิงจะต้องเป็นข่าวใหญ่แน่ ชอน่าไม่พอใจที่ลินดาเห็นแก่มูลนิธิมากกว่าความปลอดภัยของเอลิซาเบธ แต่ลินดาบอกว่าเอลิซาเบธไม่ยอมให้บอกใครและไม่ฟังเธอด้วย ตอนเอลิซาเบธถูกลักพาตัวเธอเคยไปหาฮอย เล่าเรื่องให้ฟังทั้งหมด แต่พ่อของเอลิซาเบธบอกว่าเขารู้เรื่องหมดแล้ว แถมยังกำชับไม่ให้เล่าเรื่องเหล่านี้ให้ใครฟังอีกด้วย ขณะที่ทั้งคู่กำลังเถียงกันอยู่นั้น ก็มีโทรศัพท์เข้ามาหาชอน่า เฮลสเตอร์นั่นเอง เธอบอกขอโทษที่หุนหันพลันแล่นไปหน่อย แต่อยากให้ชอน่าไปหาเธอตอนนี้ ก็ไหนเธอว่าไม่เป็นธรรมมีคนบริสุทธิ์คนหนึ่งที่เราทั้งคู่จะต้องช่วยเหลือ ผู้ช่วยอัยการแลนไฟถูกเชิญมายังห้องประชุมที่ออฟฟิศของเฮลสเตอร์คลิมสตี พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนทั้งสองคนคือดิมอนเตและคลิงสกี เมื่อคนทั้งสามนั่งลงตรงข้ามเฮลสเตอร์กับชอน่า เลขาของเฮลสเตอร์ก็เปิดประตูเดินถือแผ่นกระดาษมาให้นายของเธอพร้อมกับเทปตลับเล็กๆเฮลสเตอร์ขอบคุณเธอพร้อมบอกให้เธอกลับบ้านได้เลย หลังจากนั้นก็หันไปทางชอนน่าแล้วถามว่า เธอเป็นคนบอกดีไหม มันเป็นผลงานของเธอ ไม่เป็นไรหรอก มีอะไรก็พูดมาเถอะนะคลิมสตีนอย่าโมโยกโย้ยเสียเวลาผม ไฟเริ่มหงุดหงิด ใจเย็นสิไฟ นี่ฉันกำลังช่วยคุณอยู่นะจะบอกให้ เฮลสเตอร์ยิ้มก่อนบอกว่าเธอมีพยานที่อยู่ของเบคในวันเกิดเหตุฆาตกรรมเรเบคก้าเช วันนั้น เบคพาโคลอี้หมาของเขาไปเดินเล่น และใช้บริการร้านอินเทอร์เน็ตตั้งแต่เที่ยงคืนสี่นาทีจนถึงเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที ตามใบเสร็จของร้าน โดยมีพยานอย่างน้อยสี่คนยืนยันว่าเบคอยู่ที่นั่นจริง เพราะหมาของเขา ทำวุ่นวายพอดูอยู่ในคืนนั้น หลังจากนั้นก็ยื่นหลักฐานพยานที่อยู่ของเบคให้ทุกคนดู คลิงสกี้หยิบไปอ่านสบตาฝ่ายนิดหนึ่งก่อนเอ่ยปากขอใช้โทรศัพท์ เชิญ แต่ถ้าทางไกลกรุณาแจ้งส่งบิลไปเรียกเก็บที่สถานีตำรวจด้วยนะคะ ฝ่ายเอ่ยถามเฮลสเตอร์ต่อว่า จะให้ผมเชื่อตามนี้หรือไง ไม่ต้องเชื่อ เฮลสเตอร์เสียงสูง คุณจะเสียเวลาสืบเองก็ได้ แต่อย่าลืมนะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริง ข้อกล่าวหาที่คุณแจ้งจับลูกความของฉันไว้ อันนี้ก็ต้องไปตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวกันเอาเองนะ แล้วคุณจะเอายังไง เฮลสเตอร์ยื่นข้อเสนอให้ฝ่ายยกฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายและขัดขวางการจับกุมของเจ้าหน้าที่ของเบค จบคำแลนไฟก็หันไปสบตาคลิงสกีที่เพิ่งวางหูโทรศัพท์พอดี ฝ่ายนั้นพยักหน้าให้กับฝ่าย ฝ่ายจึงหันมาทางเฮลสเตอร์ เอ่ยว่า ก็ได้ ผมตื่นตอนหกโมงเช้า ปวดเมื่อยไปทั้งตัว เมื่อผมโทรไปหาเฮลสเตอร์ เธอบอกว่าผมเป็นอิสระแล้ว ทำให้ผมรู้สึกโล่งใจนิดหน่อย เฮลสเตอร์ส่งสายต่อให้ชอน่า ชอน่าอยากคุยกับผมแต่ไม่อยากพูดทางโทรศัพท์ ผมเลยบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงผมจะไปหา หลังวางสาย ผมค่อยๆพยุงร่างที่ปวดระบมทั้งตัวไปที่ห้องน้ำเมื่อออกมาก็เจอไทริสนั่งรออยู่ หมอจะไปไหนเหรอ จะไปหาพี่สาวหน่อย ไอ้พวกนั้น น่าจะยังจ้องเล่นงานหมออยู่นะ ไทริส คงหมายถึงหนุ่มเอเชียบนรถตู้ ผมพยักหน้ารับรู้ สีหน้าครุ่นคิด ไทริสจึงบอกว่า เขากับบรูตัสจะช่วยคุ้มกันผมให้ จนกว่าเรื่องนี้จะจบลง คาสันได้รับโทรศัพท์จากศูนย์ติดตามแห่งชาติ เจ้าหน้าที่รายงานว่าสิ่งที่เขาคาดไว้ถูกต้อง ผลออกมาตรงกัน หลังวางสายคาสันรีบกดอีกหมายเลข เมื่อฝ่ายนั้นรับสายเขาก็พูดว่า ตอนนี้หมอเบคอยู่ที่ไหน การคลี่คลายคดีมัดตัวครั้งนี้ต้องถือว่าโคลอี้เป็นพระเอกเต็มๆเลยทีเดียว หมอเบคจะทำยังไงต่อไปมาติดตามฟังกันต่อใน อี พี หน้านะคะ ชอบไม่ชอบคลิปนี้อย่างไรแนะนำติชมกันได้ที่ใต้คลิปนะคะ แล้วพบกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ